เขาคอดนะชื่อช่องเขาคอดก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะ อ๋อมาเจอคันหน้านะโดยไม่ได้นัดหมายนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเนินแรก แอดเลยไม่กล้าเข้าไปใกล้ ล้อแขวนแล้วนี่แหละ limited เกียร์ธรรมดาเหรอ ว่าแล้ว <laughs> เกียร์ธรรมดาเวลาใส่เกียร์แล้วมันก็ ถอยเลยเกียร์ธรรมดานะครับขึ้นอ่าสับเกียร์แล้วมันขึ้นไม่ไหว เพราะเกียร์ธรรมดามันถอย เบาๆเบาๆเร่งเร่งตามเบาๆพวงมาลัยขวาครับ พอพออ่าโอเคพวงมาลัยขวาพวงมาลัยเลี้ยวขวา โอเค เดี๋ยวรอวินก่อนครับ เอาไปเรื่อยๆเอาขึ้นเนินไปเลย <laughs> เรื่อยๆครับ อ่าเร่งตามเบาๆ เชือกล้นโลหรือยัง อ่ามามา พอพอพอเบรกจอดรอก่อน โอเค เดินวินให้ตึงก่อนดึงวินให้ตึงก่อน ขึ้นมาอีกนิดนึง ดึง ดึงวินเข้าดึงวินเข้า อ่าโอเคพอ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 ให้มันลงล็อกถอยนิดนึงถอยนิดนึง ปึ๊บอีกนิดนึง อ่าโอเคอยู่ละ ไม่เห็นสอง อย่ายกอย่ายก เออ เลขเอกเลขเอก เต็ด ต้องรอบถึงอ่ะ ครับเนินช่องเขาขาดมือใหม่ก็ระวังนิดนึงพอดีแอดมาเจอแบบมือใหม่ก็ จังหวะถือว่าเขาโชคดีไปได้ได้ให้คำแนะนำไปขึ้นไปได้แล้วครับสองนะครับ มือใหม่ก็จะกลัวหน่อย เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวขับตามพี่
ครับ ฟรีล็อกอีกแล้วไม่ได้ใส่พอไม่ได้ใส่มันก็เป็นรถขับสอง โอเคเร่งอ่าไปเร่งเร่งไว้เร่งไว้เร่งไว้ อ่า พอบอกขวาพอพี่มาซ้ายเลยนะ <laughs> ไปไปเร่งไว้เร่งไว้
เออเนี่ยพอมัน
อ่าพอมันเกาะแล้วมันก็ขึ้น ขวาไปขวาไปซ้ายหน่อย <laughs> เร่งไว้เร่งไว้ อ่าขึ้นขึ้น พอมาถ่ายอยู่มุมบนมันเหมือนกับว่าไม่ชันเนาะ นี่ฟอร์จูนคันนี้ไปมาทั่วเลย ไม่มีอะไรเลย traction อย่างเดียว เขียวดี หลังฝนต้นหนาวนะครับเขากระโจมนี่ อ่าถ้าเป็นมือเก่าก็สบายๆถ้ามือใหม่ก็โอ้ ดูลายไม่ออกก็เหนื่อยอยู่นะครับเจ็บได้เหมือนกันตะกี้ก็ได้ไปช่วยน้องๆมือใหม่อยู่ท่านหนึ่งเหมือนกัน นะฮะเป็นประสบการณ์เนาะ จริงๆอยากให้ไปกับทริปให้ไปกับกลุ่มที่มีคน train ก่อนนะครับขับสี่ไม่ใช่ว่าจะไปได้หมดนะ ขับสี่เนี่ยเวลาติดหรือเวลาอะไรอันตรายกว่าขับสองนะครับเพราะว่าคุณเข้ามาได้ลึกกว่าเขา เวลาติดมาเลยน่ากลัวกว่าครับ